รู้เลยรู้เลย
เย็ดมือชันเลยเว้ย
คิวๆอ่ะรู้เปล่า <laughs> เฮ้ย เมื่อกี้กูเล็งตัวมันไปโดนหัววะกูตึ๊บ
มันดีดไง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวมาแป๊บนึง คุย
ทำไมคนเข้ามาน้อยจังวะ ไม่เข้าใจ เฮ้ยจะตบไม่โดน
<laughs>
สัตว์กูไม่ตบอีกแล้ว อุ้ย
อุ้ย
นี่กูยืนนิ่งนะเนี่ย เกือบตายหน้ากากหลุด เฮ้ยแล้วมีคนเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวแป้งเข้ามาแล้วว่ะ
มันแน่งานอุ้ยใครยิงกู เอ้ยไอ้แดกหลังมึงอะแดกหลังมึงอะ
โอ้ยแล้วกูรอดได้ไงวะเนี่ย
เซิร์ฟแหลกแหลกอาแตก
รอเหี้ยอะไรกูยิง แม่งไม่ยิงมึง
กูรอดได้ไงวะไอ้เหี้ย
เซิร์ฟแหลกแหลกอาแตก
บ่นเหี้ยอะไรนาย
บนขั้วและเตา
มากันเลยเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้าหลังอีก
ชิงเคียวเลยอุ้ยทีมตายห่าหมดแล้ว
85โคตรเอาเลยกู
ทีมกูตายห่าหมดแล้ว มาเลย
ตายห่ากำงก
มาเลย
เฮ้อ
เซิร์ฟแหลกแหลกอาแตก
ไหนวะ ออกมาจากฐานดิเฮ้ย
ไอเจอไม่หลอกปั๊ม
มาเหี้ยอะไร
โอ้ยเกือบได้ชิงเชียร์เลอร์แล้วมึง
จริงเกียวเลย เฮ้ยตัวพิบ เกือบ
กูไม่ค่อยอยากเข้าทางรถไฟเลยเฮียกลัวตัวหลัง
เฮ้ยกระสุนหมด headshot โอ้ตายเลยโอ้18 คิวแล้วเว้ยโอ้โหอยู่ๆก็โหดซอง
เพื่อนกูกระเด็นเลย
เฮ้ยบุกฐานมา
หืม
เฮ้ยยังไม่โดนยังไม่โดน เอออีกไอ้ใส่กระสุนหมดเดี๋ยว
มึงก็สับเร็วไปไหมเฮีย
กูคิวเองนะ
ไม่มาถึงฝั่งไอ้เฮียฝั่งมึงอ่ะไอ้ตัวอ้วนอ่ะแม่งสับปัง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 กูตายเลย
อ๋อ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเยอะเยอะเยอะ เหี้ยโคตรเยอะเลยสัตว์
อืม
จุ้งเลย มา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 ปื้อปื้อ
โอ้เจ็บแหลกอาแต
เอ้ยมันเยอะจังวะ รีโหลด เพื่อเตรียมพร้อม ตุ้มอุ้ยหลบแป๊บเกือบตายเมื่อกี้
เฮ้ยกระสุน
เฮ้ยไอ้แดก โอ้โอ้โหเป็นดงไอ้ที่กูยังรอด เดี๋ยว
อ่ะ
มา
โอ้โห
เฮ้ยอ้าวทำไมกูไม่กด QQ เจอกู
เจ็ด
ขาด
เจอกูเจอกู
โหมีปืนฉีดน้ำด้วยว่ะ
เจอกูด้วย
เนี่ยฝั่งกูแม่งไม่กล้าออกกันเลยดูดิ อุ้ย โจมเจอกูแน่เจอปืนที่โคตรเฟี้ยว
เอาเจอเดี๋ยวกูเอาอีกห้าหนึ่งเข้าท้องนี้มาเลย
มาเด้
สัตว์ข้ายึดตึงดอก
เอ้าแล้วใครยืนเอ้า
โอ้ไทฐานเต็มเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ควยเอ้ยกำลังจะชักแม็กเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวเพชรตัวเพชร ไอ้แน็กไอ้แน็กไอ้แน็ก
โอ้
มันจะตายให้กู
ใครมาวะ
ไม่รู้เว้ย เฮ้ยตาย5เองเว้ยเป็นสถิติใหม่ของโลกโลกส่วนตัวกูเอง <laughs> โดนมีดกู
There.